ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ดอนเมืองนะคะ เดี๋ยวเราเอารถไปฝากไว้ที่ใกล้ๆสนามบินก่อน เพราะว่าเราไม่เอารถไปจอดสนามบินนะคะ
นี่นะคะเป็นที่รับฝากรถ ใครจะบิน ที่ดอนเมืองหรือว่าที่สุวรรณภูมิ ถ้าขี้เกียจไปหาที่จอดบนสนามบินก็ มาฝากได้ค่ะ ไม่แพง
เขามีบริการไปส่งที่สนามบินด้วยนะคะ แล้วรถมาฝากเขาแล้วเขาจะไปส่งเรา
ไปลูกปะ อันนี้ พี่เคนั่งหน้าก็ได้
หนูจะนั่งหลังกับแม่
กำลังจะไปสนามบินนะคะ ชุบ
ทำได้เลยรถ
สายการบินไหน
เลยปิดประตูเลย
สายการบินไหนครับพี่
ไลออน
ไลออนแอร์ค่ะ
ยังไม่ได้ลืมอะไรนั่งรถแล้วใช่ป่ะ
ไม่ เอกสารใบอนุญาตผ่านทางพี่มาแล้วใช่ไหม ข้ามจังหวัดอันนั้น
ไปจังหวัดไหนอะพี่
ไปภูเก็ตค่ะ
14น่าจะน็อก
ถึงสนามบินแล้วค่ะเขาก็จะมาส่งเราที่ประตูเลยว่าเราอยู่สายการบินไหน อย่างของส้มเป็น ไลออนแอร์ก็จะอยู่
แล้วถ้าเรารถมาเองเราต้องเลี้ยวไปตรงไหน
9เขาก็จะจอดส่งเราหน้าประตูเลยค่ะ
ข้างหน้าพี่
อ๋อต้องเลยไป
ไม่ใช่9 10
ถึงแล้วค่ะ นั่งกันเงียบมากเลยอ่ะ คนไม่ค่อยมีเลย